สวัสดีค่ะนักเรียนป .สาม ของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้เราจะต่อจากเมื่อวานในเรื่องของเพลงพื้นบ้านค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเปิดหนังสือในหน้า เก้าสิบเก้า รอได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมารู้จักประเภทที่สองของเพลงพื้นบ้านนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเราได้รู้จักเพลงเด็กไปแล้ว วันนี้เป็นเรื่องของเพลงผู้ใหญ่ค่ะ เพลงผู้ใหญ่มีอะไรบ้าง ได้แก่เพลงกล่อมเด็ก เพลงปฏิพากย์ เพลงประกอบการเล่น เพลงประกอบพิธีการต่างๆ และเพลงเกี่ยวกับอาชีพค่ะ ซึ่งเพลงเหล่านี้นะคะ มักจะสะท้อนวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่นนั้นๆ เพลงแต่ละเพลงนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ในพิธีการ ไม่ว่าจะเป็นเพลงแหล่หรือลิเก การละเล่นของผู้ใหญ่จะเกี่ยวข้องกับอาชีพโดยส่วนใหญ่ ได้แก่เพลงเกี่ยวข้าวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเพลงประเภทแรกนะคะ นั่นก็คือเพลงกล่อมเด็กค่ะ ในหนังสือในหน้าหนึ่งร้อยนะคะ จะมีเพลงกล่อมเด็กภาคอีสานอยู่ด้วยนะคะ ถ้านักเรียนเจอแล้วชี้ตามคุณครูเลยนะคะ คุณครูจะมาอ่านความหมายของเพลงกล่อมเด็กนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูไม่สามารถที่จะอ่านออกเสียงสำเนียงภาษาอีสานได้อ่าคุณครูก็เลยจะมาพูดถึงความหมายของเพลงนะคะอ่าความหมายของเพลงในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยนะคะ ก็คือ นอนเสียนะลูกน้อย นอนเสียแม่จะกล่อมอ่ะแม่ก็จะกล่อมลูกให้นอนนะคะ นอนอู่แก้ว หลับแล้วแม่จะไกว นอนอู่แก้วก็คือเหมือนกับว่าลูกเป็นแก้วตาดวงใจ สายพอเพนจึงลุกกินข้าว เพนก็คือช่วงกินข้าวนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่สายแล้ว แม่ไปไร่จะหาเนื้อมาฝาก คือสมัยก่อนคือแม่ก็จะออกไปทำมาหากินอ่าส่วนใหญ่ก็จะไปไร่ไปนาไปหาปลานะคะ แม่ไปนาจะหาปลามาให้ แม่ไปดูแลต้นหม่อนในป่าสวนหม่อน อืออืออ่าบุ๋มบอกว่าเมื่อก่อนหลังจากที่แม่กล่อมลูกนอนนะคะ แล้วก็ปลุกลูกตื่นมา แม่ก็จะไปประกอบอาชีพของแม่ไปไร่ไปนานะคะอาชีพส่วนใหญ่ของคนไทยสมัยก่อนก็คืออาชีพของเกษตรกรนั่นเอง ต่อไปคุณจะมีตัวอย่างของเพลงกล่อมเด็กของภาคอีสานและภาคใต้นะคะ รวมไปถึงเพลงเกี่ยวข้าว ให้นักเรียนรับฟังรับชมได้เลยค่ะ ตัวอย่างเพลงกล่อมเด็กภาคอีสาน
นอนสะเดอลา ลับตาเมสิกอม นอนอ้อมล้อมในป่าอูเพ แม่ไปหายหมกไข่มาหา แม่ไปนา หมกป่ามาป่อน แม่เลี้ยงมอนอยู่ในป่าสวนมอน
ตัวอย่างเพลงกล่อมเด็กภาคใต้
กันเตือนทั้งบ้าน ลูกเจ้าขี้กลานนอนนายแม่ปลุก จ้องตีนแม่ตีบจ้องมือแม่ตูบ นอนนายแม่ปลุกลูกเจ้าขี้กลาน การเออ
เพลงเกี่ยวข้าว เป็นเพลงที่เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ
เกี่ยวตนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวตนะแม่เกี่ยวอย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวชะชะเกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวอย่ามัวชะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เมื่อ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องเพลงพื้นบ้านได้ความรู้กันพอสมควรแล้วนะคะสำหรับเนื้อหานี้นะคะคุณครูออกข้อสอบด้วยนะ แล้วก็ฉะนั้นอ่านหนังสือเยอะๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ